สวัสดีครับทุกคนครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากแผนกพิษวิทยานะครับของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เนื่องด้วยว่านะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีเด็กนะครับป่วยเป็นภาวะที่เรียกว่า Methemoglobin นะครับ Methemoglobin นี่คือภาวะที่เม็ดเลือดแดงนะครับสูญเสียความสามารถในการขนส่งถ่ายเทออกซิเจน นะครับโดยเด็กทั้งหมดที่พบนะพบใน 5 จังหวัดนะครับเชียงใหม่ 2 ราย เพชรบุรี 2 ราย สระบุรี 1 ราย ตรัง 1 ราย และกาญจนบุรี 1 ราย ทุกคนเนี่ยมีประวัติเหมือนกันตรงที่ว่า ทานไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกที่ไม่มียี่ห้อ ไม่มีเอกสารกำกับ หรือเรียกว่าไม่ได้มาตรฐานนั่นเอง ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในเลือดเราเนี่ยครับมีสารที่เรียกว่า Hemoglobin Hemoglobin เนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะมีความสามารถในการขนถ่ายออกซิเจน อันนี้เป็นภาวะปกติ แต่ในภาวะที่ โดนสารบางอย่างเข้ามาทำลายความสามารถตรงนี้นะครับทำให้ Hemoglobin เนี่ย เปลี่ยนสภาพไปเป็น Methemoglobin ก็คือไม่สามารถที่จะขนถ่ายออกซิเจนได้อีกต่อไป นะครับ ซึ่งภาวะที่ทำให้เกิด Methemoglobin ก็ได้แก่นะครับ ได้รับก๊าซพิษ นะครับ ได้รับสารกันบูด ซึ่งในกรณีของไส้กรอกอันนี้นะครับ เชื่อว่าเป็นสารกันบูดที่ใส่เกินมาตรฐาน เข้าไปในไส้กรอกที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งเป็นสารกลุ่มประเภทไนเตรตนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นสารในพืชบางชนิดนะครับ เช่นเห็ดพิษนะครับ จน ยาบางชนิดนะครับ อาทิเช่นยาพาราไมซิน เบนโซเคน หรือแดปโซน เหล่านี้มีโอกาสที่ทำให้ เลือดเปลี่ยนจากภาวะที่มี Hemoglobin กลายเป็น Methemoglobin ได้ และเฉพาะในเด็กครับ เหตุผลเนี่ยทำไมผู้ใหญ่ก็กินไส้กรอกแต่ไม่เป็น เนื่องจากเด็กเนี่ยนะครับมีความสามารถในการเปลี่ยน ภาวะที่ ออกซิเจนนำพาไม่ได้ก็คือ Methemoglobin เนี่ยกลับมาเป็น Hemoglobin ไม่ได้ ในผู้ใหญ่เนี่ยบางคนคือสามารถเปลี่ยนกลับมาได้นะครับ แล้วก็บางครั้งผู้ใหญ่สามารถที่จะทนต่อภาวะนี้ได้มากกว่าเด็ก นะครับ แล้วถามว่านะครับเด็กมีอาการยังไง ก็อาการขาดออกซิเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หายใจเร็ว ตัวเขียว ปวดศีรษะ หน้ามืด เป็นลม คลื่นไส้อาเจียน ชัก เกร็ง หมดสติได้ และถ้าไปโรงพยาบาลช้านะครับ ก็ มีโอกาสเสียชีวิตได้ นะครับ ที่นำมาเล่าเนี่ยนะครับ เพราะว่า เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ที่ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในเด็ก และเด็กในบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ไม่รู้นะครับ ไม่สามารถที่จะพาไปโรงพยาบาลได้ทัน ก็มีโอกาสเสียชีวิต แต่น้องๆทั้ง 6 คนนะครับ จาก 5 จังหวัดเนี่ยทุกคนเนี่ยปลอดภัย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับว่า ไส้กรอกเนี่ยส่วนมากนะครับจะต้องใส่สารกันบูด นะครับแล้วไส้กรอกที่ผลิตเองไม่ได้มาตรฐานก็มีโอกาสที่จะใส่เกินความจำเป็นใส่ปริมาณสูงเกิน นะครับมีข้อมูลว่า มาตรฐานในการใส่ โซเดียมไนเตรตในอาหารต้องไม่เกิน125มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นการผลิตเองในครัวเรือนไส้กรอกผลิตเองแน่นอนมีโอกาสที่จะเกินได้ แต่ถ้าเป็นไส้กรอกที่ได้มาตรฐานนะครับตามสถานที่ที่น่าเชื่อถือได้ อันนี้ก็ปลอดภัย เพราะฉะนั้นการทานอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรืออะไรก็ตามนะครับต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะลูกๆหลานๆนะครับที่เห็นมีคนมาขายก็ไปซื้ออันนี้ต้อง ผู้ใหญ่ต้องช่วยสกรีนไม่งั้นอาจจะได้รับสารกันบูด สูงเกินกว่ามาตรฐานแล้วก็เกิดภาวะ Methemoglobin ก็คือ เลือดไม่สามารถที่จะนำพาออกซิเจนได้ นะข้อมูลก็เป็นแบบนี้ฝากไว้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับเช่นเคยอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ